ดึงดึง บ่เหงาบ่เหงา
ตั้งสตินะจ๊ะมองหน้าด้วยค่ะเพลงไปเรื่อยๆค่ะเพลง
พอดพอดพอด
เพลงอย่าเพิ่งหยุดนะคะไปเรื่อยๆก่อน
ผู้ใดบ่ยางผู้นั้นเป็น ผู้ใดบ่ยางผู้นั้นเป็นรอยเด้อ อ้าว ย่างไหม
อ่ะอย่าเพิ่งค่ะไปเรื่อยๆอ้าวระวัง
อ้าว
ระวังยังยัง
ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกาย
ฮัลโหลเชิญ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย อันนี้เพลงแรกนะนี่บุญเครื่องบุญเครื่อง ระวัง
เอายังเอายัง อ่ะเตรียมค่ะ
ระวังผู้ที่เป็นเก็บ
อย่าเพิ่งค่ะดีเจไปเรื่อยๆค่ะเอาเร็ว
อ้าว
เอาเอาเอา
อันนี้ไม่ยังกัน
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะไหนอ่ะเออ ไหนอ่ะอ่าค่ะสายตานะจ๊ะ
เอา แม่แม่แม่
เอา
ไปนางตาเขาอย่าง
อ่ะ เชิญนั่งพักก่อนค่ะมีแต่มีรางวัลแจกมีรางวัล
ไม่ไม่คุณแม่โอ้ยนี่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะมีรางวัลแจก
นี่ครับนี่นี่
ให้พักให้พัก
น้องบีมันมีของปลอบขวัญให้โอ
ยังมี ยังมีเก้มต่อไปนะคะ
ยขอบคุณขอบคุณน้องบี เขาบอกให้นางเก้าอี้พ่อเดินออกไปนางตาเขา คุณแม่คุณแม่ไม่เป็นไรพักผ่อนพักผ่อนเอาลุกลุกลุก กรรมการจัดระเบียบครับ
คนเชียร์นะคะช่วยตบมือด้วยนะคะฝั่งนู้นนะคะ
เอาจัดจัดระเบียบ
ร่วมสนุกด้วยกันนะคะออกกำลังกาย
มานี่แหละเป็นแม่พ่อกระเทินมาประเทศสวย เอาระวังกันดี
อ่ะเตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมนะคะ
เอาเอาเอาเนี่ยพุทธพรให้น้องด้วย เตรียมตัวผู้ใดบ่ยกมือบ่พรแสดงผู้นั้นย่านผัว
อ่ะไม่ทะเลาะกันนะจ๊ะ
ผู้ใดบ่ย่างกับผู้นั้นย่านผัว
เอาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
รางวัลที่หนึ่งนะคะสองร้อยนะจ๊ะท่องไว้ในใจ
เอาพอดไปพอดพอด
ฮึบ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 
เอาย่างย่างย่างเอาคือบอกยากเลย
อ่ะ อ่ะเดินไปค่ะอย่ากักเพื่อนนะคะ
ย่างแม่ย่าง
เดินหน้านะคะเดินหน้าเราไม่มีการถอยหลังนะจ๊ะ
อย่าแซงอย่าแซงกัน ย่าง เฮ้ย อย่าจะแย่งกากเลยย่าง ระวังมือดีไอ้ที่บ่ย่างเนี่ยระวังไอ้ดี
อ่ะเดินหน้าจ้าเอ้าเร็วเร็ว
แน่อีบ่ย่าง
ไหนล่ะไหนล่ะโอเคค่ะเชิญค่ะ
ไปล่ะ
เชิญเชิญค่ะเชิญค่ะเปสนามมารับเลยค่ะเปสนามนะจ๊ะ
โอ้ยมา มามาน้องบีน้องบี เอาน้องบีน้องบี
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
เออ
ท่องไว้ในใจสองร้อย ท่องให้ขึ้นใจว่าสองร้อย รางวัลถัดไปคนละร้อยนะจ๊ะ อ่ะยืนค่ะยืนค่ะคนไหนจะเป็นลมบอกด้วยนะจ๊ะ
น้องเตี๋ยวน้องเตี๋ยวน้องเตี๋ยวเอามาเซอร์มาอีกแล้วครับ
อ่ะ
สามร้อยบาท
อ่ะมีอีก
ลุงบนลุงบนมาจากกรุงเทพนะไม่ใช่มามาจากกกอกนะ
อ๋อ ขอบพระคุณค่ะ อ๋อโอเคขอบพระคุณ
ขอบคุณขอบคุณลุงพลนะครับขอบคุณ
มาจากกรุงเทพนะคะขอบพระคุณค่ะ
อาจารย์ระเบียบยัง
ขอเสียงตบมือให้ลุงบุญหน่อยค่ะ
ไปยัง ขอบ ขอเจ้ครับลุงพลขออนุญาตไปด้วยนะผมผมเห็นเบียกก่อน
เด็กๆอย่าเพิ่งกลับนะคะเด็กๆ
ผมเห็นเบียกเขาเดี๋ยวเอาแม่
ญาติพี่น้องที่อยู่ที่บ้านรีบโทรศัพท์
เป็นบ่
ตามตัวมาเลยนะคะ
เอาแล้ว
อ่ะเสียงเพลงค่ะเสียงเพลง
หนึ่งสองสาม หก หก หกอัน คนเจ็บอย่านางตักกันนางเก้าอี้นะครับ เชิญเชิญเชิญครับ อ่าผู้ใดบ่ยางระวังให้ดี พอนผู้ใดบ่พอนย่านผัว พอนพอนพอนเอาอีหานมึงอยากกินแค่เราหรอกพอนแม่ ระวังมึงให้ดีมึงดีนางที่ดินกูว่าเดี๋ยวนี้ ไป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 อย่างง้อแย่ อย่าแทงกากเด้ กรรมการอย่าออกหน้าออกตาอย่าอย่ารักอย่ารักทุกคนนะ ระวังให้ดีระวังให้ดี
คนไหนไม่ไหวยกมือขึ้นสูงๆนะจ๊ะ
อันนี้เขาเรียกว่าแม่พ่อกระเทิน
คนไหนไม่ไหวบอกหมอสนามนะคะบอกหมอสนามได้
มาคนเรียกกันได้ไหมที่ต้องที่ต้องนั่งดิน เอายาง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 งอแงดิ ระวัง ระวัง
ดีเจคะดีเจคะ
นั่งเนี่ยแม่
ดีเจคะดีเจคะ
อ่าแฟนครับแฟนครับจะอุ่นหัวนะครับแฟนครับ เชียร์ได้ครับเชียร์ได้ อย่าเฝ้านางเนี่ย อ่ะยกมือเนี่ยยกมือเนี่ย เฮ้ย แม่พ่อกระเทินบ่ไม่ได้ละ
อ่ะ ฮัลโหล
ไม่ได้ผัวเขาดอก
ไม่ไม่ใช่แค่เก้าอี้ดนตรีนะจ๊ะคนไหนที่รำสวยที่สุดก็ยังมีรางวัลให้อีกนะจ๊ะเพิ่ม
ว่าเป็นอาจารย์อาจารย์อาจารย์เป็นเยาอยู่อาจารย์เป็นเยาอยู่
มีรางวัลชมเชยนะคะรำสวยนะคะหนึ่งรางวัล
แรกมันยังสิมาเด้อ บ่ได้เอาไงเด้อเพิ่นเป็นเยาแน่
เอาแล้วค่ะเอาเอาเอาไหนจ๊ะไหนคะไหนคะโอ๊ยตายหาลูกกู
เยี่ยงมันเยี่ยงโอ้ย
พักควาพักควา
บ่บ่
พักควาเอาเก่งเก่งค่ะเก่ง
มามามาพี่ระเบียบ
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
พี่ระเบียบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีของปลอบขวัญให้
เดี๋ยวจะมีรางวัลค่ะเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจให้นะคะ
ไม่ได้พออะไรลืมก็อีกเหรอ เหลือน้อยลงแล้ว
ฮะ
คุณนาย
อ่ะดนตรีมา
มันจะไว้เบื่อรอบต่อไปเอาอีกเลย
ดนตรีมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจ้ะ
มาไปต่อต่อต่อ เอาแล้วเอาแล้ว ยัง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 งอแงยังงอแง
อ่ะเดินหน้านะจ๊ะ
เออผ้าคุยวันระวังมึงนางดิ อย่าทอกระเป๋าแน่
จ้ะเอาเร็วค่ะเอาเร็วค่ะเอา เอาซะแล้วแม่นี่แค่แค่นั่งนับเงินแป๊บเดียวเองพลาดแล้วคุณจิ๋มพลาดแล้วเนี่ย
อ่ะไปเลยไปเลยจีบมา มามามา ออกกำลังกายแล้วกินนม น้องบีน้องบีน้องบี น้องบีน้องบีเอาปอบปอบปอบใจ
อ๋อพอดียังยังยังมีเสียงหัวเราะอยู่
เอาใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว
มาแล้วใกล้แซมแล้ว
ใกล้แล้วมึง
ใกล้จะได้แซมแล้ว
มึง
ใกล้ได้แซมแล้ว เป็นแซมด้วย
อีเมย์บอกกันเถอะระวังกันดี เอาพอดพอด แม่โอ้ยจะพาไปโอ้ยเจ๊งแล้ว
อ่ะระวังนะคะระวังนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกลูกค่อยออกให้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 เขาเขานั่งก่อนนะค่อยออกนะเจ๊ก็ได้เจ๊ก็ได้อย่ามาเอาออกลูก เตรียมตัวเตรียมตัว เอาย่างแม่ คืองอแย่ดีนะแม่
เอาเร็วค่ะ ลาค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่า
ตรวจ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 กรรมการตรวจ
เอาไปบอกไปไปไป
ใครนั่งทับใคร
ผมลองดูมีเก้าอี้บ่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะเป็นยังไงคะคนไหนจ๊ะคนไหนคะคนไหนอยู่คนไหน
คุณจะมานั่งสามขาไม่ได้
เอาคุณแม่ค่ะเชิญค่ะแหม เรา
เขาบอกให้นั่งสามขาได้ไหม
คุณคุณแม่ใจอุตส่าห์แอบเชียร์อยู่ในใจนะคะ
โอ้ยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งตรงนี้
นี่แหละกูว่ามันแท่งตัก
ยังมียังมีอีกเยอะเงินรางวัลยังมีอีกเยอะนะคะยังมีอีกเยอะ
เอ้า
เอามา
จะนั่งสามขาได้
มาแล้วค่ะ เอาสู้เขา
เที่ยวเขาว่ากองก่อน
เอาเป็นเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ
เอาดิ แฟนครับแฟนครับแฟนครับแยกไกลๆนะครับ แฟนครับแฟนครับ
เร็ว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 โอ้ยมาแล้วอีกหนึ่งเชิญค่ะ นี่เลยตรงนี้เลย
ฟอดเพื่อนบ่เลยฟอดเพื่อนบ่ มามามากินนมก่อน
แล้วพ้นพ้นกันแล้ว
อะไรบอก โอ้บ้านไป เก้า เหลือสองพัน
เร็วเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ อาจารย์คนไหนคะเชิญคุณแม่มนนะคะ
เอ้ยโอ
เชิญ้ค่ะเชิญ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 อ่ะเหลืออีกสองนะคะ
ย เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าเสียแต่ลายน้องเสียแต่ลายน้องเพิ่นเสียแต่ลายน้อง
ฮะ อ๋อเหลือเหลือสองคนอ่ะโอเค ไม่มันต้องมีเอกฉันท์ค่ะ ไม่ต้องเหลืออีกคนหนึ่งที่รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะสองร้อย
เอายางได้ยางได้แบบ
มีคนหนึ่งที่ได้เก้าอี้ค่ะต้องต้องมีชิงตำแหน่งเก้าอี้นะคะ
เอาไกลๆได้แบบเอาขีดเส้นขีดเส้น
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง
ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา อย่าทำลายอย่าทำลายขีดเส้นได้ทุกอย่างเลย
ต้องมีหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ
ผู้ใดบ่ป้อนผู้ใดย่าง
ต้องเหลือแค่คนเดียวนะจ๊ะ
ป้อนป้อนป้อนเลย
อ่ะยุติธรรมไกลๆเก้าอี้หน่อยค่ะยกไกลๆขยับออกจากเก้าอี้นะคะขยับ
เบิ้ง อีหนึ่งดังดังหน้าอีหนึ่งดังดังหลังบัดเบิ้งเอาเบิ้งเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
เบิ้งเอาเบิ้งเอา
ไกลหนึ่งหนึ่งมือ
เอาแฟนครับแฟนครับเที่ยวไก่เด้อ
ห่างจากเก้าอี้นะคะ เอาเร็วค่ะเร็วเร็ว เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่ เอาได้เอาใหม่เอาใหม่คนละครึ่งเอาอีกอีกครั้งค่ะ
โอ้ พอได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วก็ยังไม่ชัดเจน
เอายกมือยกมือพอป้อม
หนึ่งช่วงมือนะคะห่างเก้าอี้ไม่ห้ามแตะเก้าอี้นะคะ ห่างอีกห่างอีก
เออ แฟนครับแฟนครับไกลๆจังหน่อยเด้อกรรมการเขาเขาก็อธิบายเลยครับ มันมีผู้ดังดังหน้าผู้ดังดังหลัง เอาก็ยัง
อย่าให้ไกลเก้าอี้
ยางยางยางผู้ใดผู้ยางผู้นั้นไปลอยเด้อ แฟนครับแฟนครับ แฟนครับแฟนครับ เดี๋ยวกรรมการมาจัดการ คนละสองมือเขาจะมีผิด
เอาแล้ว โอเค